เรื่องย่อละครรอยรักรอยบาป ในสมัยรัชกาลที่ 5 คุณวิสุทธิ์ได้ขึ้นชื่อว่ารูปงาม ร่ำรวยทั้งศักดินาและทรัพย์สิน มีทาสในอานัตปกครองนับร้อยคน หนึ่งในนั้นคือทองเกลียว ทาสสาวพราวเสน่ห์แต่นิสัยโผงผาง เป็นเมียบ่าวที่คุณวิสุทธิ์สัญญาว่าจะแต่งงานด้วย แต่หลังจากไปราชการกลับมา คุณวิสุทธิ์ได้ตกหลุมรักคุณระยะ ลูกสาวคนสวยของเจ้าพระยาน้อย ถึงขั้นแต่งงานกัน หลังจากคุณวิสุทธิ์แต่งงานกับคุณระยะได้ไม่นาน ก็ได้เลื่อนยศเป็นหลวงวิสุทธิ์และมีเมียบ่าวอีกหลายคน ในขณะที่อิ่มโดนหลวงวิสุทธิ์บังคับขืนใจเป็นเมียเพิ่ม คุณระยะแค้นใจมาก จึงวางแผนให้เมียบ่าวอิจฉาริษยากันเอง โดยใช้สมุนไพรพิษเป็นเครื่องมือ คุณระยะแสร้งทำเป็นคนใจดีมีเมตตา ทองเกลียวจึงตกหลุมพราง ในขณะที่อิ่มไม่เชื่อ และบอกทุกคนว่าคุณระยะไม่น่าไว้วางใจ แต่ก็ไม่มีใครเชื่ออิ่มเลย เมื่อหลวงวิสุทธิ์อยากได้จวนมาเป็นเมียเพิ่ม คุณระยะก็วางแผนให้หลวงวิสุทธิ์ขืนใจจวน แล้วโยนความผิดให้อิ่ม จวนโกรธอิ่มและแค้นหนักมาก เมื่อบุญคนรักของจวนเข้าข้างอิ่ม แรงรักแรงหึงทำให้เพื่อนรักแตกคอกัน จวนเกลียดอิ่มชนิดไม่มีวันให้อภัยและยิ่งเกลียดหนัก เมื่อบุญอดีตคนรักของตัวเองเปลี่ยนไปรักอิ่ม ขณะเดียวกันนั้น ลูกสาวเศรษฐีคือคุณพริ้งซึ่งแอบรักหลวงวิสุทธิ์มานาน มอมเหล้าหลวงวิสุทธิ์จนได้เป็นเมีย คุณระยะแค้นมาก แต่ห้ามหลวงวิสุทธิ์ไม่ได้ จึงเสี้ยมจวนซึ่งจงรักภักดีให้เป็นคู่อริกับคุณพริ้ง โดยจวนไม่รู้ว่าถูกหลอกใช้ จนคุณพริ้งแท้งลูก หลวงวิสุทธิ์เสียใจมาก เพราะอยากมีลูกจึงโกรธจัดที่จวนใจร้าย อีกทั้งจวนยังด่าหลวงวิสุทธิ์เสียหายหาย หลวงวิสุทธิ์จึงสั่งโบยจวน โดยไม่คิดว่าจะทำร้ายถึงตาย จวนบาดเจ็บสาหัส ก่อนตายจวนอธิษฐานขอเป็นเจ้ากรรมนายเวรของหลวงวิสุทธิ์กับอิม ในเวลาต่อมา จวนกลับชาติมาเกิดเป็นหนูยิ้ม ลูกสาวของพระยาวิสุทธิ์กับคุณหญิงระยะ คุณระยะและทุกๆคนต่างสงสัยว่าหนูยิ้มจะเป็นจวนกลับชาติมาเกิด เพราะหนูยิ้มมีแผลเป็นทุกอย่างเหมือนกับจวน และหนูยิ้มจะไม่ยอมให้พระยาวิสุทธิ์จับต้องตัวเลย หนูยิ้มเองก็รู้สึกทุกข์ทรมานมาก เพราะฝันถึงทาสที่ชื่อจวนอยู่เสมอ คุณหญิงระยะรักและห่วงหนูยิ้มมาก กลัวความลับความชั่วที่เคยทำในอดีตจะเปิดเผย จึงเสี้ยมให้หนูยิ้มเข้าใจผิดว่าตัวเองถูกทุกคนทำร้าย หนูยิ้มจึงเกลียดชังอิ่ม คุณพริ้ง บุญ รวมถึงแก้ว กล้า ลูกของบุญและอิ่ม โดยไม่รู้เลยว่าแก้วนั้นเป็นพี่สาวต่างมารดา การเปลี่ยนไปของหนูยิ้มจากเด็กหญิงน่ารักกลายเป็นก้าวร้าว ตลอดจนความลับในอดีตเกี่ยวกับตัวตนที่ร้ายกาจของคุณหญิงระย้า ทำให้กล้า แก้ว และเภา ลูกบุญธรรมของพระยาวิสุทธิ์และคุณพริ้งออกสืบหาความจริง ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ